ทำไรตูน หมกอีกแล้ว
ประกอบเรือนครับลิ้นลิง
ลูกอะไรเนี่ยลูกอะไร ลูกอะไร
66
เอาดีๆ
66ครับ66ชัก5
นี่นะครับ
ก้านวายร้อย
เครื่อง
ไม่มีประเก็น
110i ลูก66ชัก5นี่ครับของสต นี่เรือนปากเท่าไหร่ครับ
ปากเท่าตูด
<laughs>
ไม่ได้ร้อนกันใช่ ปากเท่าตูด
ถ้ามีคนถามว่าเปิดพอร์ตเปิดไงเนี่ย เปิดแบบไหน จะตอบว่า ให้ความรู้หน่อย
อย่างเงี้ยแบบ
<laughs> ยังไง
เฮ้ยต้ม ต่อยอ่ะ เปิดนะครับต่อยคือต่อย
นี่ครับดูนะครับ
เปิด port ก็
ไอ้
มึงก็ต่อย port อ่ะเนี่ย port ใช่ไหมมึงก็หยิบมาก็ต่อย
ตะกล้องตัวนะครับ นี่ครับ
มึงเปิดเลย
นี่ดูนะไอคนที่จะมาเกรียน
จะเปิดหลายรอบก็ได้เปิดรอบเดียวก็ได้
คนที่จะมาเกรียนผมดูนะครับตะกล้องผมดูนะครับโหดนะครับตัวเต็งเลยตัวนี้ อันนี้วาวอะไรเนี่ย
วาล์วมอเตอร์ไซค์
แจ๋ว เนี่ยก็ถึงได้ทำเนี่ยเอาลูกเก่ามาไปดูดิ
ทิ้งขยะไปแล้ว จะไหนนะ
ไม่มี นี่แหละครับ เนี่ยสเต็ปรถมัน
ทิ้งไปละ
มาเปิดเพลงมาละ โปรเจกต์รถเอริกอ้วน <laughs> เอา
เอาอย่าง
แล้ว ดูสภาพรถมัน ไง โคตรลาบ ไหนดูหน้าคนนี้ ไหนดูดิ ดูนะครับ นี่ ลูกเลยนะ ลูกเท่าไหร่นะ
53
เมื่อกี้บอก66
66
66 66ชักเท่าไหร่
ชักว่าว
6ชักว่าวดูนะครับดูปากเรือน อะไรในเครื่อง ล้างดีดี แต่เรือนไม่ล้างนะเนี่ย ดู แรงไหม คิดว่าแรงไหม คิดว่าจะไส้แตกไหม ตูนมีคนถามว่าพี่กินท่อมปะครับ พี่ตูนกินไหมครับ ตอบนะครับ
ไม่ชอบ ไม่ชอบครับ
ครับ พี่ตูนไม่ชอบกินนะครับ พี่ตูนไม่รู้จักเลยนะครับคืออะไร แต่วันนั้นเห็นเด็ดมาเต็มเลย ไม่รู้เอามาทำอะไร มีคนถามไหมครับพี่ตูนเคยสูบกัญชาไหมครับ ตอบหนะครับ
เคยนานแล้วครับ
พี่ตูนมีช่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะ ช่องอะไรนะวะจะชื่อช่องอะไรดี
ไม่รู้ เดี๋ยวจะบอก
เดี๋ยวจะบอกนี่
คลิปต่อไป
แต่ทำคลิปไว้แล้ว
เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวมีคลิปใหม่อัปเดตว่ายังไง
มีคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้ทำช่อง เดี๋ยวขอดูนะครับคลิป พี่ตูนสายเหลือง มีคนถามมาว่า วันนั้นเห็นพี่ตูนไปทริป HM พี่ตูนไปทำอะไรเห็นมีควันเยอะๆออกมาด้วยพี่ไฟไหม้หรือเปล่า เขาถามพี่ตูนตอบเลยครับ
ย่างเนื้
แล้วก็มีคนถาม
อย่างเนื้ออยู่
เขาถามมาว่า ทำไมไม่เห็นเตาเลย ไม่เห็นมีเตาเลย
ย่างในขวด เป็นสูตร ย่างเนื้อในขวดนะครับ ในไม้ไผ่อะ
แล้วมีคนถามมาว่า พี่ตูนทำไมไปช้าจังพี่ทำอะไรอยู่
รอตะกล้อง รอสจอจ้าบ ลำลีลา
นี่ดูนะครับดูความลำ อยู่กับเรือนนี่มาประมาณ30 นาทีแล้ว ยังไม่เสร็จสักทีเลย
เสียบหลุดสุดเหยียบ
พี่ตูนบอกวิธี ขี่รถเชงหน่อย ขี่ไงครับพี่ตูน นี่นะครับ
ขี่ยังไงก็ได้
ก่อนที่จะมา ทำตัวเอ้ยเป็นเอ้ยไม่ใช่ทำตัวเลยมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับตัวขับ แข่งรุ่น100 โล ไหนบอกเขาดีว่าขี่ยังไง
ก็กอรอบ ออกตัวก่อน
เหมือนกอคลิปป่ะครับ
เหมือน กอเยอะก็แรง เร็ว ถ้าเรากอช้ารถเราก็จะช้าอืดเหมือนเต่า
แล้วเวลาพี่ตูนขี่พี่ตูนชอบหมอบหรือชอบโดดนอนครับ
ชอบ นั่งขี่เรื่อยๆ
แต่ทำไมวันนั้นหนูเห็นพี่ตูนโดดนอน
เพราะนั้นจำเป็น ต้องโดด
นี่เดี๋ยวพาไปดู รถเชง มันอีกรอบหนึ่ง โอ้ยโอ้ย จะล้ม นี่ อ่ะ อัปเดตบังลม จะบีบอีก อ่ะ ล้อ อยากขึ้น แต่ขนนพังก่อนเลยไม่ทำ
ทิชชู่หมดไอ้เหี้ย
เรียบร้อย มีทิชชู่เปียกได้ปะ ขอสูตรไอ้แคมท่อสเตอร์หน่อยนะครับ
ไม่ให้ ไม่ให้
ที่ไปแข่ง53แล้ว พี่หมกไหมครับ
หมก
พี่ทำอะไรไปครับ
59
เอา59ไปแข่งรุ่น53เดี๋ยว
ใช่
สุดยอด แล้วแข่งได้ไหมครับ
ได้
ได้เลยครับ
ได้ตีน
<laughs> นี่ เครื่องตัวเดียวทำ3 วัน หลอกเมียมาทำอะไรนะหลอกเมียมาทำรถ จะไปทำอะไร อะไรนะ <laughs>
คือยาก
เอา เอา อืมอืม เอา เป็นชั่วโมง เป็นไงโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแตกดังโบ๊ะโบ๊ะใส่แตก บอกแล้วคันนี้ ถ้ามันไปบอกถ้าเจอแล้วมันบอกว่าลูกเดิม แคมท่อสเตอร์อย่าไปเชื่อมันนะ เนี่ยคันนี้56 56แต่ใส่เรือน27หมก จะไปหาหลอกแข่ง
ล้อ 27อันนี้เรือน30
ไปหาหลอกแข่งไปหา หลอกเด็กน้อย หากินตังเด็กน้อย หลอกเอาตังเด็กอีก อ่ะ
เดี๋ยว
อะไร อะไร
เดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ไม่พักไม่พัก
เดี๋ยวให้ช่างช่วยใส่เสาก่อน
ไม่เอา
ช่วยยกเครื่อง
ไม่เอาขึ้นเลย เหนื่อยแล้ว
ยกไม่ไหว
เออไหวคนเดียวก็ได้รูดมาดิ นี่โชว์ดิโชว์ดินี่อ่ะเนี่ย นี่พามาดูวิธีการเอาเครื่องขึ้นคนเดียว ต่อ สายตด เอา เอา เดินวนสองรอบแล้วกู เอา อืมอืม อืม
จับให้หน่อยครับ
เอาได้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 อ่า
อ่ะเอาลงเลยครับ
นะ ดูนะครับคอยดูนะครับ นี่เป็นเทคนิค เฮ้ย ล้ม ล้อไปไหนวะอ๋อล้ออยู่นี่มา มันยกหน้าเยอะเกินวะ โอ้ ฮึบ
เสียบให้มั้งดิ
เติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
เสียบให้มั้ง
ไปเติมพลังก่อนเดี๋ยวตัดคลิปให้ไป
เสียบให้มั้ง
เติมพลังก่อน
เสียบให้มั้ง
ไปเติมพลังก่อนเดี๋ยวหยุดให้เดี๋ยวหยุดคลิปให้ ไปก่อน
อ๋อ เดี๋ยว
ไปเร็ว
ตัดครับคัดไป
ต่อ นะนั่งดูมัน ใช้เวลากี่วัน ในการเอาเครื่องขึ้น เฮ้ยตัวน้ำหก โอ้โห ไปละแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรจะลงแล้ว วันว่างๆบ๊ายบายไปกล้องนี้ ไหนยิ้มหวานให้ยิ้มหวานให้ก่อน
บ๊ายบายครับ
ไหนไปยิ้มหวานก่อน
บายครับบาย